เห็นแล้วใจละลายค่ะคุณ เพราะว่ามันสวยมากแม่ค้าเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบผ้าเจ หรือว่าผ้าปักเจแบบนี้ คือผ้าปักเจเนี่ยมันเป็นงานปักโดยแบบเหมือนกับจิตรกรรมอะค่ะ เป็นการเหมือนเราวาดรูปอะค่ะ เป็นรูปนั้นรูปนี้รูปผีเสื้อรูปสัตว์รูปดอกไม้ ดังนั้นออกมาเป็นผืนผ้าแล้วเนี่ยมันสวยไหมคะชอบมาก อยากจะบอกแบบนั้น เอามาให้คุณได้ดูวันนี้เลยนะคะ ผ้าถุงปักเจมาใหม่ อธิบายก่อนผ้าเจเนี่ยนะคะ เป็นงานปักของชนเผ่าที่อยู่แถบ ชายแดนระหว่างประเทศไทยประเทศเวียดนามประเทศลาวอะไรพวกนี้ค่ะ เขามีวัฒนธรรมการปักผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ งานปักของเขาเนี่ยจะบอกว่าออกมาเป็นรูปแบบเป็นรูปธรรมชาติอะค่ะ เช่นอะอย่างนี้เป็นลายผีเสื้อ ลายดอกไม้ ลายนก ลายต้นไม้อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเขาอยู่กับธรรมชาติ ดังนั้นเวลาที่เขาปักออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นสีสันที่เป็นแบบงานธรรมชาติอะค่ะคุณสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เวลาที่ปักเนี่ยนะคะ ลักษณะการปักของเขาเนี่ยผ้าของเขามันจะขนาดมันแค่นี้เองนะคะคุณเนี่ย เราก็เอาผ้าปักเจเนี่ยเอามาตัดเย็บที่บ้านเราโดยการเอามาต่อให้มันเป็นผืนยาวต่อกับผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ดังนั้นพอเอาผ้าที่มันมีความโดดเด่นแบบนี้มาทำเป็นผ้าถุงเนี่ยสวยมากนะคะ แล้วเป็นงานทำมือจริงๆทุกผืนเลยนะคะ การตัดเย็บของเรานะคะ ก็จะตัดเย็บแบบป้ายปิดนะคะ อย่างนี้เลย เวลาใส่คุณก็สวมมันเข้าไปเลยนะคะ อย่างผืนนี้เป็นเอว34 ซึ่งความยาวของผ้าเวลาที่เขาปักมันไม่ถึง เราก็อาจจะมีการต่อด้านในนะคะ ซึ่งไม่เห็นแน่นอนเวลาที่คุณใส่นะคะเนี่ยแต่ถ้าเป็นแบบเอว3 28 30 32เนี่ยไม่ต้องต่อผ้าด้านในแบบนี้นะคะ อันนี้ 34 36 ก็จะมีต่อบ้างเพราะว่าความยาวของผ้าเจมันไม่ถึงนะคะ พอตัดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้เป็นผ้าถุงป้ายปิด มีตะขอให้นะคะ มีขนาดเอวให้ สวยงามมาก คุณบางทีเห็นด้านหน้าเป็นลายนี้ด้านหลังก็ลายคล้ายๆกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นงานปักทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ ผ้าลักษณะผ้าถามว่านิ่มไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้นิ่มมากนะคะ แต่ก็มีความหนาพอสมควรอยู่ตัวนะคะ ไม่ได้พริ้วอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทับซ้อนระหว่างผ้าเจกับผ้าฝ้ายนะคะ ซับผ้ากาวให้เรียบร้อยความยาวของเขาอยู่ที่ 36 นิ้ว ขนาดเอวก็จะมีตั้งแต่เอว28 30 32 34 36 แต่ว่าลายไม่เหมือนกันเลยนะคะ อาจจะมีความคล้ายเช่นอาจจะมีลายผีเสื้อลายดอกไม้อะไรเงี้ย แต่ว่าตำแหน่งการวางไม่เหมือนกัน ดังนั้นมันจะไม่เหมือนกันเลย มีผืนละตัวเท่านั้นนะคะ เป็นงานทำมือไงคะ มันเหมือนงานวาดงานศิลปกรรมอย่างหนึ่งเลยนะคะ กว่าจะปักออกมาเป็นลวดลายแบบนี้ แล้วถามว่ามันเกาะเกี่ยวไหม แน่นอน การใส่ผ้าแบบนี้คุณต้องระมัดระวังนะคะ เพราะมันต้องเกาะเกี่ยวอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ระวัง เพราะว่าคุณก็นึกถึงผ้าแบบผ้าปักอะผ้าปักอะมันถ้าโดนเกี่ยวโดนเกาะมันก็ต้องขาดได้บ้างนะคะ ต้องระวังนิดนึงมาเรื่องราคาค่ะคุณ ราคาก่อนที่จะมาเป็นชุดนี้เนี่ยแม่ค้าทำราคาเซลล์แล้ว เพราะว่าในเหลือในร้านเนี่ยก็เหลือพอสมควร แต่รอบนี้เป็นสินค้าใหม่ แต่ราคายังเซลล์ให้กับคุณนะคะ คือราคาเหมือนเซลล์เลย ราคาไม่แพงนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,640 ถ้าเก็บปลายทาง 1,290 ส่งให้ฟรีนะคะ ราคาเบาๆ คือเราได้มาในราคาที่ถูกเราก็ขายให้กับลูกค้าในราคาที่ถูกนะคะ ตอนมาแรกๆเนี่ยขายถึง 1,500 เลยนะคะผ้าพวกนี้ โอเค ถ้าคุณชอบคุณดูภาพนิ่งแต่ละภาพก่อนได้เลยนะคะ ว่าคุณใส่เอวไหนแล้วลายไหนที่ถูกใจคุณก็ทักแม่ค้ามาได้เลย ย้ำนิดนึงว่าเอว36 นะคะ เอวใหญ่ก็มีไม่เยอะนะคะ มีแค่ 2 อันเองถ้าชอบก็ทักมาได้เลยนะคะ ดูภาพนิ่งก่อนก็แล้วกันเนาะแล้วคงราคาทราบแล้วช่องทางการทักก็ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าไปแล้วปลื้มใจมากที่ได้ผ้าถุงรุ่นนี้ บอกเลยว่าคุณควรจะมีไว้นะคะ ใครที่ชอบใส่ผ้าไทยสวยๆนะคะ เพราะว่าใส่แล้วมันเด่นจริงเป็นสีเหลืองตัดกับสีพื้นสีดำแบบนี้ สวยมาก รับรองว่าหลายคนต้องถามว่าซื้อมาจากไหนได้มาจากไหนแน่นอน โอเคไปแล้วนะคะ